สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mrdonutza Football ช่องที่จะพาคุณไปพบกับทุกเรื่องราวของสนามฟุตบอลจากทั่วทุกมุมโลก เรากลับมาพบกันใน part ที่ 2 ของการทัวร์ stadium ฟุตบอล UEFA Champions League ฟุตบอลชิงถ้วยสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป ประจำฤดูกาล 2025 ถึง 2026 กันแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปดูสนามอันดับที่ 27 ถึง 19 จากทั้ง 36 stadium ที่จะใช้เป็นสังเวียนฟาดแข้งในฤดูกาลนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู part แรกที่เราได้ไล่เรียง ตั้งแต่ความจุน้อยที่สุดอันดับที่ 36 ถึง 28 ไปแล้วนะครับ ก็อยากให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นทุกๆสนามจากความจุน้อยที่สุดไล่ขึ้นมา และจะได้ไม่พลาดทุกสนามที่เราได้จัดอันดับแต่ละสนามไว้ให้ได้รับชมนะครับ ใน part ที่ 2 นี้เราจะพาทุกท่านทัวร์ยุโรปกันไปต่อที่สนามอันดับที่ 27 จนถึงอันดับที่ 19 ซึ่งจะมีทั้งสนามที่มีความจุมากขึ้น และความน่าสนใจที่แตกต่างกันไปในแต่ละสนาม มาดูกันครับว่าแต่ละสนามจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง พร้อมข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ตั้ง ความจุและประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้น แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ขอฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดตั๋วพาทัวร์ stadium จากทั่วทุกมุมโลกของช่อง Mrdonutza Football กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปไล่เรียงแต่ละสนามพร้อมๆกันได้เลยครับ อันดับที่ 27 BayArena สนามเหย้าของไบเออร์เลเวอร์คูเซนตัวแทนจากประเทศเยอรมนี สนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในเมืองเลเวอร์คูเซนในประเทศเยอรมนี เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในเรื่องของอุตสาหกรรมและวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเคมีที่เกี่ยวข้องกับบริษัทไบเออร์ เป็นสโมสรที่ได้รับฉายาว่า The Werkself หรือ 11 ผู้เล่นจากโรงงาน ซึ่งมาจากรากฐานของสโมสรที่ก่อตั้งโดยพนักงานบริษัทเคมีภัณฑ์ไบเออร์ AG นั่นเอง BayArena มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 30,210 ที่นั่ง และเปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1958 แม้จะมีความจุค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับทีมยักษ์ใหญ่ในเยอรมนี แต่BayArena ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสนามที่สวยงามทันสมัย และใกล้ชิดที่สุดในบุนเดสลีกา จุดเด่นที่สุดคือหลังคาแบบวงแหวนขนาดใหญ่ ที่ดูเหมือนจานบินลอยอยู่เหนืออัฒจันทร์ ซึ่งให้การปกป้องทุกที่นั่ง และยังช่วยสะท้อนเสียงเชียร์ให้กึกก้อง สร้างบรรยากาศที่น่าเกรงขามให้กับทีมห้างขายยา นี่คือป้อมปราการของดิเวกเอฟแฟนบอลพร้อมใจเชียร์สุดพลัง ขุมพลังสำคัญที่ขับเคลื่อนเลเวอร์คูเซ่นให้ประสบความสำเร็จทั้งในประเทศและบนเวทีแชมเปี้ยนส์ลีก อันดับที่ 26 Tofiq Bahramov Republican Stadium สนามเหย้าของคาราบัก FK ตัวแทนจากประเทศอาเซอร์ไบจาน สนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในเมืองบากูประเทศอาเซอร์ไบจาน เมืองหลวงที่มีความสำคัญในด้านการค้าและการท่องเที่ยว สนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ง่าย และเป็นศูนย์กลางของกีฬาในประเทศอาเซอร์ไบจาน คาราบัก FK ครับจะใช้สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าชั่วคราวสำหรับการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ เนื่องจากสนามเหย้าหลักของพวกเขาอย่างอาเซอร์ซันอารีนาไม่ผ่านมาตรฐานของยูฟ่า Tofiq Bahramov Republican Stadium มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 31,200 ที่นั่ง และเปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1951 สนามครับได้รับการตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่โทฟิก บาฮิมอฟ ผู้ตัดสินที่มีชื่อเสียงระดับโลก ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในฉายารัสเซียนไลแมนในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี 1966 โดยมีสถาปัตยกรรมทรงคลาสสิกมีลู่วิ่งกรีฑาและเป็นสนามหลักของทีมชาติอาเซอร์ไบจาน เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกสนามนี้ครับจะเต็มไปด้วยพลังของเหล่าอักดัมอีเกิลส์แฟนบอลพร้อมจะส่งเสียงเชียร์ให้ทีมในทุกการแข่งขันกับทุกทีมยักษ์ใหญ่ในทวีปยุโรป อันดับที่ 25 Georgios Karaiskakis Stadium รังเหย้าของโอลิมปิกอส ตัวแทนจากประเทศกรีซ สนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในเมืองปีเรอัส เมืองท่าสำคัญของกรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ บริเวณนี้ถือเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญรุ่งเรือง และถือเป็นศูนย์กลางทางการค้าและวัฒนธรรม โดดเด่นด้วยภูมิประเทศชายฝั่งทะเลอีเจียนสีฟ้าที่โอบกอดอ่าวซาโรนิกอสเอาไว้ Georgios Karaiskakis Stadium มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 33,334 ที่นั่ง และเปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1896 สนามแห่งนี้ครับสร้างบนสถานที่ที่เกิดโศกนาฏกรรมในปี 1896 ถูกสร้างขึ้นใหม่สำหรับกีฬาโอลิมปิก 2004 และออกแบบให้เป็นสนามฟุตบอลที่ไม่มีลู่วิ่ง ชื่อสนามตั้งขึ้นเพื่อเชิดชูจอร์จิออส คาไรสกากิส วีรบุรุษสงครามผู้ปลดแอกกรีก และเป็นการตอกย้ำถึงจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ยังฝังอยู่ใน DNA ของสโมสร เมื่อถึงค่ำคืนแชมเปี้ยนส์ลีกคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศจากแฟนบอลเหล่าผีแดงขาว ที่จะส่งเสียงคำรามของทรีโลสตำนานให้กึกก้องไปทั่วทั้งทวีป อันดับที่ 24 Philips Stadion สนามเหย้าของ PSV Eindhoven ตัวแทนจากประเทศเนเธอร์แลนด์ สนามแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองที่เป็นดินแดนแห่งเทคโนโลยีไอโฮเฟนประเทศเนเธอร์แลนด์ เมืองที่เป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ ที่ซึ่งบริษัทฟิลิปส์ก่อตั้งและพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ สนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในย่านที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและการคมนาคมที่สะดวก Philips Stadion มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 36,500 ที่นั่ง และเปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1913 การออกแบบโดดเด่นด้วยมุมสนามทั้ง 4 ที่เชื่อมต่อกันอย่างลงตัว และไฟสปอตไลท์สีขาวสว่างไสวบนหลังคา สื่อถึงความเป็นเมืองแห่งแสงไฟ โดยอัฒจันทร์มีความลาดชันสูง และอยู่ใกล้ชิดสนามมาก ทำให้เสียงเชียร์กึกก้อง และสร้างบรรยากาศที่น่าเกรงขามให้กับทุกทีมเยือนที่เข้ามา นี่คือบ้านของไฟฟ้า สโมสรที่แฟนบอลรู้จักกันในชื่อโบเรนหรือชาวนา แฟนบอลพร้อมส่งเสียงเชียร์ด้วยหัวใจเต็มร้อย พวกเขาคือยักษ์ใหญ่แห่งแดนกังหันลม อันดับที่ 23 ปาเกนสตาดิโอน สนามเหย้าของ FC โคเปนเฮเกน ตัวแทนจากประเทศเดนมาร์ก สนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในกรุงโคเปนเฮเกน เมืองหลวงของเดนมาร์ก เมืองที่มีลักษณะภูมิประเทศราบลุ่ม และเป็นศูนย์กลางทั้งเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของประเทศ รายล้อมด้วยบรรยากาศอาคารสไตล์สแกนดิเนเวียและพื้นที่สีเขียว สนามตั้งอยู่ในพื้นที่ที่สะดวกสบายใกล้กับสถานีรถไฟและศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ปาเกนสตาดิโอนมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 38,065 ที่นั่ง และเปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1911 การออกแบบเป็นเอกลักษณ์ด้วยหลังคาโค้งครึ่งวงกลมสีขาว และสามารถปรับเปลี่ยนเป็นเวทีคอนเสิร์ตได้ เป็นสนามฟุตบอลที่ทันสมัยพร้อมหลังคาปิดเปิดแบบเลื่อนได้ และยังมีร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์บนชั้น 8 ของสนาม ถือเป็นสนามฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเดนมาร์ก นี่คือป้อมปราการของทีมเดอะไลออนส์ที่แฟนบอลพร้อมส่งเสียงเชียร์สุดใจ เมื่อถึงค่ำคืนยุโรป ปาเกนจะถูกย้อมด้วยสีขาวเขียว และเสียงเชียร์อันเป็นเอกลักษณ์จากกลุ่มแฟนบอลเซกชั่น 12 ที่ทำให้สนามแห่งนี้เป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในสแกนดิเนเวีย อันดับที่ 22 สแตมฟอร์ดบริดจ์ สนามเหย้าของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี เจ้าของแชมป์สโมสรโลกทีมล่าสุด ตัวแทนจากประเทศอังกฤษ สนามแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตฟูแล่มทางตะวันตกของกรุงลอนดอนเมืองหลวงของประเทศอังกฤษ อยู่ในย่านที่เข้าถึงง่ายด้วยระบบขนส่งสาธารณะ ใกล้สถานีรถไฟใต้ดินฟูแล่มบรอดเวย์ ใจกลางย่านที่พักอาศัยสุดคลาสสิกและร้านค้าริมแม่น้ำเทมส์ สแตมฟอร์ดบริดจ์มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 40,173 ที่นั่ง และเปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1877 เป็นสนามฟุตบอลเก่าแก่มาก สถาปัตยกรรมเป็นเอกลักษณ์ด้วยอัฒจันทร์ 4 ด้านที่แตกต่างกัน และหอคอยสีน้ำเงินอันเป็นเอกลักษณ์ที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า100 ปี และยังเป็นสนามที่ตั้งอยู่ในจุดที่ที่ดินแพงที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงลอนดอน แม้จะมีความจุไม่มากเมื่อเทียบกับทีมใหญ่ด้วยกันในเกาะอังกฤษ แต่ความใกล้ชิดของอัฒจันทร์กับสนาม ก็ทำให้บรรยากาศที่นี่มีความดุดันเป็นพิเศษไม่แพ้สนามอื่นๆ เมื่อเพลง Blue is the Color ดังกระหึ่มจากแฟนบอลสิงห์บลูแห่งเวสต์ลอนดอน คู่แข่งรู้ดีว่ากำลังเผชิญหน้ากับประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยโทรฟี่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แห่งนี้ อันดับที่ 21 Allianz Stadium สนามเหย้าของยูเวนตุสตัวแทนจากประเทศอิตาลี สนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในเมืองตูริน ประเทศอิตาลี เมืองที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียง สนามแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตที่มีการคมนาคมที่สะดวกและเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมกีฬาในเมือง โอบล้อมด้วยเทือกเขาเอลป์และแม่น้ำโป Allianz Stadium มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 41,507 ที่นั่ง และเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2011 เป็นสนามใหม่สร้างบนพื้นที่สนามเก่าอย่างเดลอาปิ การออกแบบสุดล้ำด้วยโครงสร้างสี่เหลี่ยมสีเทาขาว หลังคาคลุมทั้งหมด มีการออกแบบแบบเน้นการใช้พลังสะอาดอย่างยั่งยืน โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน การออกแบบที่ทันสมัยของสนามแห่งนี้ครับสะท้อนถึงการรวมกันของประวัติศาสตร์อันยาวนาน และนวัตกรรมใหม่ๆของสโมสร เหล่าแฟนบอลเบียงโคเนรีแห่งตูรินที่เรียกทีมรักของตัวเองว่าลาวิคิอาเซนโยราที่แปลว่าหญิงชรา พวกเขาพร้อมจะส่งเสียงเชียร์ให้ดังกึกก้องไปทั่วทั้งทวีป ระวังให้ดีวิคิอาซินโยราตื่นจากนิทราแล้ว และตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง top 20 กันแล้วนะครับ อันดับที่ 20 Parc des Princes สนามเหย้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์เก่า uefachampionsleague ซีซั่นที่ผ่านมา ตัวแทนจากประเทศฝรั่งเศส สนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของมหานครปารีสประเทศฝรั่งเศส เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยศิลปะ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ พร้อมกับสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากมาย สนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ใกล้กับย่านบูโลนบิลกันกูลูซึ่งเป็นหนึ่งในเขตที่สำคัญที่สุดของเมือง ปาร์คเดอะแพลงส์มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 47,929 ที่นั่ง และเปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1897 ถูกออกแบบโดยสถาปนิกโรเจอร์ไทแบร์ให้เป็นเหมือนงานประติมากรรมคอนกรีตที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หลังคาโค้งสีน้ำเงินแดงสื่อถึงสีประจำกรุงปารีส และบรรยากาศอันหรูหรา สนามนี้ครับคือบ้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมที่เพิ่งก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของยุโรป พวกเขาคือแชมป์ UEFA Champions League ฤดูกาลล่าสุด และเป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานที่ไร้ขีดจำกัดของวงการฟุตบอลฝรั่งเศส เมื่อพลังของกลุ่มคอลเลกทีฟอุลตราสปารีสปลุกเร้าบรรยากาศใต้หลังคาอันโดดเด่น ปาร์คเดอะแพงส์ก็กลายเป็นป้อมปราการที่ยากจะต้านทาน และจะตะโกนบอกกับทุกทีมที่มาเยือนว่า Ici c'est Paris ที่นี่คือปารีส มาถึงสนามสุดท้ายใน part ที่ 2 ของเรากันแล้วนะครับ กับอันดับที่ 19 เอสตาดิโอโชเซ่อัลวาต สนามเหย้าของสปอร์ติ้งลิสบอนตัวแทนจากประเทศโปรตุเกส สนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในกรุงลิสบอน เมืองหลวงของประเทศโปรตุเกส เมืองที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจ โอบล้อมด้วยสถาปัตยกรรมสีพาสเทล และเนินเขาริมแม่น้ำทากัส สนามแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับใจกลางเมืองทำให้สะดวกสบายต่อการเดินทาง เป็นสถานที่ที่สำคัญสำหรับแฟนบอลและนักท่องเที่ยว เอสตาดิโอโชเซ่อาวาลาสมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 50,095 ที่นั่ง และเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2003 สำหรับการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2004 การออกแบบสุดล้ำด้วยโครงสร้างคอนกรีตและเหล็กทรงฟิวซูริส และหลังคาโปร่งแสงสีเขียวขาว สื่อถึงสีประจำสโมสร สปอร์ติ้งเจ้าของฉายาอุสเลออย ที่แปลว่าราชสีห์เป็นสโมสรที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ และยังเป็นทีมที่ผลิตสุดยอดดาวเตะระดับโลกมากมายอาทิเช่น คริสเตียโน โรนัลโด และลุยส์ ฟิโก พวกเขาคือผู้บุกเบิกฟุตบอลยุโรปอย่างแท้จริง พลังของเหล่ายูเวนตุส เลโอนิน่ากลุ่มอัลตราที่เก่าแก่ที่สุดของโปรตุเกสทำให้สนามแห่งนี้เป็นสมรภูมิสีเขียวขาวที่เสียงเชียร์ดังกึกก้อง Viva o Sporting หรือสปอร์ติ้งจงเจริญ อ่าฮะเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับข้อมูล 9 stadium ของทั้ง 9 สโมสร ในอันดับที่ 27 ถึง 19 ที่เราได้พาไปชมใน part ที่ 2 นี้ ถ้าใครชอบสนามไหนหรือมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นสนามที่เหลือในอันดับที่ 18 ไปจนถึงสนามที่มีความจุมากที่สุด ก็อย่าลืมติดตามชม part ที่ 3 และ part ที่ 4 ที่เราจะพาไปไล่เรียงสนามจากอีก 18 stadium ที่เหลือใน UCL ฤดูกาลนี้ จะมีสนามไหนที่มีความจุผู้ชมมากที่สุด อาจจะเป็นสนามที่คุณคาดไม่ถึงเลยก็ได้ ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับ พร้อมทั้งข้อมูลที่น่าสนใจอีกเพียบ อย่าพลาดเด็ดขาด คลิปจบแล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อยากให้ Mrdonutza Football พาไปชม stadium ของลีกไหนประเทศไหนกันอีกบ้าง ก็คอมเมนต์ขอกันมาได้ใต้คลิปนี้เลย และผมจะได้ไปรวบรวมข้อมูล พร้อมเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกท่านได้รับชมทุกลีกทุกประเทศตามคำขอแน่นอน ครั้งหน้าอยากรู้ว่า Mrdonutza Football จะพาไปทัวร์ stadium ของลีกไหนประเทศไหนกันต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย จะได้ไม่พลาดตั๋วพาทัวร์ stadium ของเรากันนะครับ และที่สำคัญก็เพื่อตัวผมเองจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปสนุกๆแบบนี้ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันในโอกาสต่อไปด้วย สุดท้ายนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ